ในเรื่องของธรรมะเนี่ยนะ สิ่งสำคัญมากเลยที่เราขาดก็คือว่าคนไทยไม่ค่อยถาม มันไม่มันทำให้ก็ไม่เกิดการพัฒนา ในหลักที่พระพุทธเจ้าทรงทรงวางหลักไว้เนี่ย ปุจฉาวิสัชนาเนี่ย ในหมู่คณะสงฆ์เนี่ยสำคัญมากเลย ตั้งแต่โบราณกาลแล้วท่าน จะโต้แย้งโต้เถียงกันในหลักการอะไรต่างๆหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกัน เราเราดูตามพุทธประวัตินะ อย่างพระพุทธเจ้าตัดเดินผ่านเสด็จผ่านกลุ่มของผู้ ผู้จับกลุ่มคุยกันสนทนากันในหมู่ภิกษุเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะถามว่าเธอ สนทนากันด้วยเรื่องอะไร เราพระภิกษุก็จะถามในประเด็นปัญหา หรือว่าถามคติธรรมสมมุติว่า อนาถปิณฑิกเศรษฐี ได้เสียชีวิตแล้ว ตอนนี้เนี่ยท่านได้ คติธรรมอย่างไร หมายความว่าท่านได้ไปไปอยู่ยังไงอะไรยังไงหลังความตายพระพุทธเจ้าก็จะแสดงให้ฟัง หรือว่าโจรขาวแดงที่ฆ่าคนมาเยอะเลยเนี่ย เคยเป็นโจรมาก่อน เป็นลูกน้องโจรแต่ก็สามารถฆ่าหัวหน้าโจรได้ ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นเพชฌฆาตตลอดชีวิต แล้วก็ ช่วงก่อนจะตายเนี่ย ก็เห็นพระมา ก็ จะกินข้าวอยู่แล้วก็เห็นพระท่านเดินมาก็เลยถวาย อาหารให้กับพระ พอเสร็จสับอะไรแล้วเนี่ยปรากฏว่าขณะที่ยืนอยู่เนี่ยวัวบ้าหรือมันคลั่งอะไรขึ้นมามันก็ผ่านมาก็มันวิ่งผ่านมาก็ฟิด ตายเลย คราวนี้ภิกษุก็จับกลุ่ม สนทนากันในประเด็นพวกนี้ พระพุทธเจ้าก็เสด็จผ่านก็ถามเธอ สนทนาเรื่องอะไรกัน ใช่ไหม คราวนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นคราวนี้เราดูเนี่ย ของมหายาน มหายานเราจะเห็นเหมือนลำกันนะ ฝ่ายหนึ่งนั่งฝ่ายหนึ่งยืนใช่ไหม นั่นก็คือฝ่ายหนึ่งมันเป็นรูปแบบแล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือแต่รูปแบบแต่เขายังรักษาให้รูปแบบไว้แต่ในเมืองไทยไม่มีแล้ว เมืองไทยพระไม่มีมานั่ง สนทนาโต้โต้แย้งเรื่องธรรมะกันแล้วไม่มีแล้วมีแต่ครูสอน ไปเรียนหนังสือก็สอนอย่างเดียว นะคราวนี้ในในมหายานเนี่ยเขาก็จะมีฝ่ายหนึ่งเป็นที่ฝ่ายนั่งเนี่ยก็จะตอบผิดหรือตอบไม่ได้ ส่วนที่ยืนก็ทำท่าตบมือ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงเหมือนอย่างกับว่า ท่านนี่ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เข้าใจเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย พื้นฐานมาจาก มาจากเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาล นั่นก็คือการ โต้แย้งกันด้วยเหตุผล พระในสมัยก่อนเนี่ยศึกษากันมาก ศึกษาในรายละเอียดมากแล้วรู้ลึกรู้ซึ้งด้วย อาจจะมีการศึกษานักธรรมแต่หลังจากนั้นก็ ก็ไม่ได้ฟื้นฟูอะไรแหละ สิ่งที่จำมาสมัยนั้นเป็น เป็นการที่จะมาสอบก็ไม่ได้เรียนกัน ก็ยิ่งมาถึงยุคนี้ด้วย คนก็ไม่ค่อยจะบวช คนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็ไม่ค่อยมีแล้ว อย่างนั้นสำนักต่างๆก็จะปิดตัวลงแล้วปิดตัวลงเรื่อยๆสำนักเรียนต่างๆนะ เอาละก็เชิญสวดมนต์ได้นะ